มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีประจำวันนี้จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิวบทที่18ข้อที่15ถึงข้อที่20ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ถ้าพี่น้องของท่านทำผิด จงไปตักเตือนเขาตามลำพัง ถ้าเขาเชื่อฟัง ท่านจะได้พี่น้องกลับคืนมา ถ้าเขาไม่เชื่อฟัง จงพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย คำพูดของพยานสองคนหรือสามคน จะได้จัดเรื่องราวให้เรียบร้อย ถ้าเขาไม่ยอมฟังพยาน จงแจ้งให้หมู่คณะทราบ ถ้าเขาไม่ยอมฟังหมู่คณะอีก จงปฏิบัติต่อเขาเหมือนเขาเป็นคนต่างศาสนา หรือเป็นคนเก็บภาษีเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกในโลก จะผูกไว้ในสวรรค์ และทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในโลก ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย เราบอกความจริงแก่ท่านอีกว่า ถ้าท่านสองคนในโลกนี้พร้อมใจกันอ้อนวอนขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะประทานให้ เพราะว่า ที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกันในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นท่ามกลางพวกเขา คุณผู้ฟังครับในบทพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าได้กล่าวถึงวิธีการและขั้นตอนในการช่วยตักเตือน และแก้ไขความผิดฉันพี่น้อง เป็นการแสดงซึ่งความรัก ความหวังดีต่อเพื่อนพี่น้อง โดยปกติไม่มีใครอยากพูดหรือยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง ไม่ว่าใครก็ตาม เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่รักและหวังดีต่อกันจริงๆต้องเป็นผู้ที่รักและหวังดีจากใจจริง วันนี้จึงเชิญชวนเราคริสตชนครับ เชิญชวนเราคริสตชนให้ความสำคัญของการอธิษฐานภาวนาร่วมกัน เพราะว่าวันนี้พระเยซูเจ้า ได้ตรัสและเชิญชวนเรา ถ้าท่านสองคนในโลกนี้พร้อมใจกันอ้อนวอนขอสิ่งหนึ่งสิ่งใด พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์จะประทานให้ เพราะว่าที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกันในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นท่ามกลางพวกเขา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ